สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่ๆจ๋าฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะ ลงให้ช้าหน่อยเนาะพี่ๆจ๋า ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขนะคะ การคำนวณเข้าได้หลุดได้ปะปนกันไปเนาะพี่ๆจ๋ามีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดู แนวทางของวันที่ 27 นะคะพี่ๆจ๋า ดูผลสรุปกันก่อนเนาะ ดูผลสรุปแล้วก็ฟังคำเตือนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนนะคะ สำหรับในสูตรนี้นะคะแอดให้เด่นที่ 7 8 9 นะคะ วิ่งรูดที่ 8 เนาะ สำหรับในรอบเฉพาะกิจนะคะ ออก 378 ล่าง 08 นะคะ พี่ๆจ๋าเด่นที่ 7 มาเด่นที่ 8 มา วิ่งรูดที่ 8 มานะคะ 8 มาบนปลาล่างเนาะบนมาตัวกลับนะคะ ตัวที่แอดเน้นส่วนล่างนะคะ มาตัวกลับเช่นกันเนาะ รอบเฉพาะกิจมาบนมาล่างนะคะ ส่วนในรอบพิเศษนะคะ 595 ล่าง 94 เด่นที่ 9 มา 9 มาบนมาล่างเลยนะคะ ส่วนในรอบปกติเนาะ191 ล่าง 47 นะคะ เด่นที่ 7 มาเด่นที่ 9 มา ในรอบ VIP นะคะ 207 ล่าง 01 นะคะ เด่นที่ 7 มา วันนี้ตัวเด่นมาหมดเลยนะคะ ตัวที่แอดให้รูดวันนี้มา 2 คู่นะคะ พี่ๆจ๋าไปเข้าในรอบเฉพาะกิจเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ แนวทางทุกๆ แนวทางเลยนะคะ ไปกันต่อนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แอดลง 2 สูตรก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ มาดูตัวเด่นกันก่อนนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ แอดก็จะมี 2 3 แล้วก็ 5 นะคะ แอดจะวิ่งรูดนะคะพี่ๆแอดจะวิ่งรูดที่ 2 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ 2 ก็นำ3กับ 5 ไปพิจารณาดูนะคะสำหรับ 2 นะคะ แอดก็จะมี 2 1 นะคะ รูดที่ 2 กันก่อนดูแอดก็มา 2 1 เลย 2 0 นะคะ 2 1 2 2 23 24 25 26 27 28 29นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ 21สายเบิ้ลอย่าลืมนะคะ22 23 25 26แล้วก็27นะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ